ถ้าเป็นเลือดกำเดาไหลที่เกิน สิบ นาที อันนี้เราก็ถือว่านานกว่าปกติที่คนเราเนี่ยควรจะเลือดกำเดาไหลแล้วก็หยุดได้นะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คืออาจจะไม่ถึง สิบ นาทีก็ได้ แต่ว่าปริมาณเนี่ยออกเยอะมากเลย เลือดกำเดาไหลเนี่ยอาจจะเป็นภาวะที่เราพบในคนปกติได้นะคะ เวลาเราเป็นหวัดหรือว่าเป็นภูมิแพ้พวกนี้ก็คือเส้นเลือดในจมูกเนี่ยจะมีการขยายตัวทำให้เลือดกำเดาออกได้ แต่ถ้าสมมติว่าเป็นเลือดกำเดาไหลที่ผิดปกติ เราก็ต้องดูว่ามันเกิดจากอวัยวะไหนในจมูก เช่นเป็นโรคของเส้นเลือดเอง หรือว่ามีความผิดปกติในโพรงจมูก อย่างในเด็กเนี่ยมีสิ่งแปลกปลอมค้างอยู่ในจมูกหรือเปล่า หรือเป็นความผิดปกติของระบบแข็งตัวของเลือดค่ะ เลือดกำเดาไหลเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่ามันไหลปริมาณมากขนาดไหนนะคะ ถ้าสมมุติว่ามันเกิดจากความผิดปกติของระบบการแข็งตัวของเลือดทำให้เลือดกำเดาเนี่ยไหลออกนาน เช่นบางคนเนี่ยเลือดไหลเป็นครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงยังไม่หยุดเนี่ยอันนี้ก็คือควรจะต้องไปพบแพทย์เพราะว่าคนไข้ก็จะเสียเลือดนะคะ อาจจะมีอาการซีดวิงเวียนศีรษะนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้ามันเป็นเลือดกำเดาไหลที่บ่งบอกว่าเราน่าจะเป็นโรคเลือดไหลออกง่ายหยุดยากตัวการ control เลือดกำเดาไหลเองเนี่ยมันอาจจะไม่ได้รุนแรง แต่ว่ามันก็จะต้องไปมองหาโรคว่าทำไมเราถึงเลือดไหลไม่หยุด เพราะว่าในกรณีที่สมมุติเราไปประสบอุบัติเหตุที่มีเลือดออกอื่นๆที่ไม่ใช่เลือดกำเดาเนี่ยเราก็ควรจะต้องรู้ตัวไว้แล้วก็จะต้องเตรียมตัวในการรักษาค่ะ เลือดกำเดาไหลที่จัดว่าผิดปกตินะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่ไหลนะคะถ้าเป็นเลือดกำเดาไหลที่เกิน สิบ นาที อันนี้เราก็ถือว่านานกว่าปกติที่คนเราเนี่ยควรจะเลือดกำเดาไหลแล้วก็หยุดได้นะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คืออาจจะไม่ถึง สิบ นาทีก็ได้ แต่ว่าปริมาณเนี่ยออกเยอะมากเลย เช่นใช้กระดาษทิชชู่หมดเป็นครึ่งม้วนเลย หรือว่าแบบเลือดไหลออกมาเต็มอ่างล้างหน้าเลย หรือว่ามีลิ่มเลือดออกมาก้อนใหญ่ๆ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเลือดกำเดาไหลที่ผิดปกติค่ะ ถ้าสมมติว่าเรามีโรคที่กระตุ้นทำให้เลือดกำเดาไหลก็เช่นภูมิแพ้ อันนี้เราก็จะต้องรักษาที่สาเหตุเพื่อควบคุมโรคภูมิแพ้นะคะ โดยการหลีกเลี่ยงสิ่งที่แพ้ กินยา ใช้ยาพ่นจมูก อันนี้ก็จะป้องกันอาการเลือดไหลได้ แม้ว่าคนนั้นจะมีหรือไม่มีภาวะโรคเลือดไหลออกง่ายหยุดยากก็ตาม การรักษาภูมิแพ้ที่จมูกเนี่ยจะสามารถทำให้ปริมาณเลือดกำเดาไหลเนี่ยลดลงได้เสมอเลยนะคะกับสองก็คือเวลาเมื่อเราเป็นหวัดเนี่ย เช่นจมูกตัน มีน้ำมูกไหลมาก เราก็ต้องกินยาลดบวมจมูกหรือลดน้ำมูกนะคะ เพื่อให้อาการอักเสบของจมูกเนี่ยลดลงโดยรวดเร็ว เพราะว่าเส้นเลือดที่จะไปเลี้ยงในจมูกเนี่ยมันก็จะได้หดตัวลง ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสุขภาพ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Ramachannel นะคะ